สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลเนเธอร์แลนด์ด้วยนะ เมื่อคืนก็สามารถบดเอาชนะโปแลนด์ได้ในช่วงท้ายเกม คือผมก็นั่งดูอยู่แหละ แล้วผมก็รู้สึกว่าทำไมกองหน้าของเนเธอร์แลนด์ชุดเนี่ย มันไม่มีตัวความหวังดีๆเลยอะตั้งแต่หมดยุคของรุดฟานนิสเตอรอย หมดยุคของโรบินฟานเพอร์ซี่ มันก็ไม่มีใครอีกแล้วอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าอันเนี้ยมันคือเรื่องปัจจุบัน ช่องของผมอ่ะมันก็จะเป็นพวกยึดติดกับอดีตเนาะ เรามาขุดคุยอดีตกันต่อดีกว่าครับ มันก็จะเป็นประวัติของตำนานนักฟุตบอลเนเธอร์แลนด์นี่แหละ โยฮัน ครัฟฟ์ จะต่อเนื่องจากในคลิปที่แล้วเลยนะ หลังจากที่อายักซ์นั้นสามารถเปิดบ้านเอาชนะเซลติกไปได้ 3-0 ในรอบก่อนรองชนะเลิศยูโรเปียนคัพ และหลังจากนั้นเนี่ยครับอายักซ์ก็สามารถกอบโกยชัยชนะได้ไม่หยุดเลย แต่มันก็ดันมามีเรื่องที่น่ากังวลใจอยู่ 2 เรื่องนะครับ นั่นมันก็คือสัญญาของโยฮัน ครัฟฟ์ที่กำลังจะหมดลงแล้ว และก็รวมถึงข่าวลือในการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วย และเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องนะ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้นะครับผม โดยที่ในระดับเพื่อนแป๋งเนี่ยครับ ผมก็จะมีการรวบรวมประวัติของสโมสรลิเวอร์พูลมาเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดยิบเลย เริ่มตั้งแต่ในช่วงก่อนการก่อตั้งสโมสรเลยครับ ยาวจนมาถึงในคลิปปัจจุบันเนี่ยที่ผมได้ทำถึงก็จะเป็น EP ที่ 12 แล้ว จะเป็นช่วงเวลาของบ๊อบเพสลีย์กับลิเวอร์พูลแล้วครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้สนใจกันเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ แค่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแค่นี้ผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ถึงแม้ว่าในเกมที่ 2 ในรอบก่อนรองชนะเลิศกับกลาสโกเซลติกอายักซ์นั้นจะพ่ายแพ้ไป 1-0 แต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ด้วยสกอร์รวม 3-1 ถึงแม้ว่าทุกคนในสโมสรเนี่ยจะทำการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าเซลติกในช่วงเวลานั้นน่ะเขาถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรป แต่ว่าโยฮัน ครัฟฟ์เนี่ยครับเขากลับนิ่งเฉยมากๆ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากๆ สาเหตุมันก็มาจากการที่เขาอ่ะต้องขับรถไปกลับระหว่างสโมสรที่อยู่ในเมืองอัมสเตอร์ดัมและบ้านของเขาที่อยู่ในวิงเควินติดต่อกันมานานกว่า 6 เดือนแล้ว ขับรถมาซ้อม ขับรถมาแข่ง พอเสร็จแล้วก็ขับกลับบ้าน ซึ่งระยะทางเนี่ยครับระหว่างสโมสรกับบ้านของเขาเนี่ยมันห่างกันราวๆประมาณ 30 กิโลเมตร ก็ตีเป็นขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง ไหนจะมีเรื่องการเดินทางไปแข่งในฐานะทีมเยือนอีก ต้องเดินทางไปทั่วประเทศแล้วก็เดินทางไปทั่วยุโรปด้วย พอเครื่องบินลงเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องนั่งรถกลับมาที่สโมสรเพื่อขับรถกลับบ้านอีกทีหนึ่งโยฮัน ครัฟฟ์เขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากๆ แต่ว่าเขาจำเป็นต้องทำแบบไม่มีทางเลือกเลย เพราะว่าในช่วง 6 เดือนก่อนหน้านั้นเนี่ยหรือวันที่เป๊ะๆเลยครับก็คือวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 1970 มันคือวันที่โยฮัน ครัฟฟ์ได้บอกว่ามันคือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา มันคือวันที่เขารอคอยมาตลอดทั้งชีวิต มันก็คือวันที่เขานั้นได้กลายเป็นพ่อคน โยฮัน ครัฟฟ์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาอายุได้ 23 ปี ส่วนภรรยาของเขาแดนนี่อายุได้ 21 ปี พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยได้ตั้งชื่อลูกสาวของพวกเขาว่าชานเท่าครัฟฟ์ ชีวิตในช่วงแรกเนี่ยครับโยฮัน ครัฟฟ์เขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆเลยขับรถไปกลับถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมากๆแต่เขาก็เต็มใจที่จะทำมันโยฮัน ครัฟฟ์เขาชอบใช้เวลาอยู่กับลูกสาวของเขามากๆเลยครับเขาบอกว่ามันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและก็รู้สึกถึงความเป็นผู้ให้มากขึ้นด้วยเช่นกันเขามีความเห็นแก่ตัวน้อยลงและเรื่องนี้ครับมันก็ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามด้วยเช่นเดียวกันโยฮัน ครัฟฟ์ที่เริ่มจะเล่นเพื่อตัวเองน้อยลงแล้วคราวนี้ครับมันกลายเป็นความสงบที่มีมากขึ้นกว่าเดิมอีกมันกลายเป็นว่าเขาไม่สนใจในเรื่องที่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกต่อไปแล้วครับใครจะพูดอะไรก็ปล่อยให้เขาพูดไปจนมาถึงในเดือนเมษายนปี 1971 หลังจากที่อายักซ์นั้นผ่านเซลติกไปได้แล้วคู่แข่งในรอบรองชนะเลิศก็คือแอตเลติโกมาดริดจากประเทศสเปนและคราวนี้แหละครับพวกสื่อหนังสือพิมพ์ของสเปนเนี่ยเขาก็เล่นข่าวกันว่าโยฮัน ครัฟฟ์กำลังพิจารณาย้ายไปอยู่ที่สเปนอย่างถาวรโดยพวกเขาเนี่ยไปขุดเอารูปเก่าๆมาใช้ครับซึ่งมันก็เป็นรูปในช่วงซัมเมอร์ปี 1970 หรือเมื่อช่วงประมาณเกือบๆ1ปีที่แล้วรูปที่พวกเขาได้เอามาใช้เนี่ยมันก็คือเป็นรูปของโยฮันกับแดนนี่ทั้งคู่ได้เดินทางไปเที่ยวที่บาร์เซโลนามีการไปเดินเล่นในเมืองและก็ยังมีโอกาสได้แวะไปดูสนามของทีมบาร์เซโลนาด้วยนั่นก็คือสนามคัมนูและก่อนที่รอบรองชนะเลิศจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยโยฮัน ครัฟฟ์กับแดนนี่ก็ยังมีเวลาอยู่ราวๆ 1-2 วันก่อนการแข่งขันครับทั้งคู่ก็ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วยการออกไปเดินเล่นรอบๆเมืองมาดริดและมันก็ได้มีช่างภาพจากสื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆมาขอถ่ายรูปเอาไว้และมันก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่มีความสุขกับอากาศที่ประเทศสเปนมากๆและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสัญญาของโยฮัน ครัฟฟ์มันเหลืออีกเพียงแค่1ปีทุกอย่างมันก็เลยถูกเอามาโยงให้เกี่ยวข้องกันไปหมดเลยในเกมแรกที่สนามเอสตาดิโอนมันซานาเลสเฮดโค้ชมิเชลครับได้มีการปรับแผนค่อนข้างเยอะเลยเขาได้สั่งให้นักเตะทุกคนในทีมลงไปเล่นเกมรับเพื่อยันเสมอเอาสกอร์ 0-0 กลับไปให้ได้9 คนถูกสั่งให้เล่นเกมรับและเหลือเพียงแค่2คนที่ถูกสั่งให้จัดการทุกอย่างในแดนหน้าซึ่งมันก็คือโยฮัน ครัฟฟ์แล้วก็ไคเซอร์แต่สุดท้ายครับพวกเขาก็อุดไม่อยู่แพ้ไป1-0 จากประตูชัยของอีลูเลตาในนาทีที่ 44 ก่อนที่ในนาทีที่ 75 เนี่ยมิเชลจะได้มีการเปลี่ยนตัวเอาโยฮัน ครัฟฟ์ออกและก็ส่งฮอสแบงเคนเบิร์กกองหลังชาวเยอรมันที่เพิ่งคว้าตัวมาจาก 1860 มิวนิกลงมาแทนเพื่อรักษาสกอร์ให้แพ้เพียงแค่ 1-0 ให้ได้ แต่มันก็เกิดมาเป็นปัญหาครับเพราะว่าการถูกเปลี่ยนตัวออกในครั้งนี้ของโยฮัน ครัฟฟ์มันเป็นการถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามครั้งแรกในชีวิตนับตั้งแต่เขาเดบิวต์ให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อ 5 ปีที่แล้วแน่นอนแหละครับว่าโยฮัน ครัฟฟ์เขารู้สึกว่าเขาโดนดูถูกและเขาก็เสียหน้ามากๆในเกมที่ถูกเรียกว่าเป็นเกมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรของอายักซ์โยฮัน ครัฟฟ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจบเกมว่า มิเชลเขาควรรู้ว่าทำไมการเล่นบอลบริเวณแดนหน้าในเกมนี้มันถึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆผมต้องต่อสู้กับกองหลัง3คนด้วยตัวคนเดียวตลอดทั้งเกมซึ่งโดยปกติแล้วผมนั้นจะครองบอลรอเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมนั้นเติมขึ้นมาและก็จะส่งตรงไปที่พื้นที่ว่างให้กับพวกเขาแต่คราวนี้พวกเขานั้นทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าโค้ชของพวกเราเขาไม่ต้องการให้ทำเขาไม่ต้องการให้เราเสี่ยงเล่นเกมรุกเลยแม้แต่นิดเดียวและตอนนี้ครับทุกอย่างมันก็ดูเหมือนว่าจะเข้าทางของบาร์เซโลนาแบบเต็มๆแล้วจากตอนแรกเนี่ยสื่อก็มาเล่นข่าวกระตุ้นในเรื่องการย้ายทีมพูดถึงสัญญาที่เหลือเพียงแค่1ปี และหลังจบเกมโยฮัน ครัฟฟ์ก็ไม่พอใจในแผนการเล่นของเฮดโค้ชอีก ก่อนเกมนัดที่ 2 ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยคราวเนี่ยบอร์ดบริหารของฝั่งบาร์เซโลนาเขาได้บินมาเจรจากับบอร์ดบริหารของอายักซ์จริงๆแล้วครับ โดยมีการอ้างว่าในตอนนี้โยฮัน ครัฟฟ์ได้ตอบรับข้อเสนอของพวกเขาแล้ว ถ้าอายักซ์นั้นไม่สามารถบรรลุสัญญาใหม่กับนักเตะได้ภายใน 1 สัปดาห์ โยฮัน ครัฟฟ์จะตอบรับการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาทันที แต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยโยฮัน ครัฟฟ์เขาไม่เคยใส่ใจเลยครับ เขาไม่เคยมีความคิดจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาหรือว่าทีมไหนๆเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเคยพูดลงในคอลัมน์ของเทเลกราฟว่า อย่างที่ผมนั้นเคยบอกมาตลอด ผมต้องการอยู่กับอายักซ์ต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องตัวเงิน แต่มันเป็นระยะเวลาของสัญญาด้วย ผมต้องการสัญญายาว 7 ปี เพราะว่าลูกของผมนั้นเพิ่งเกิดมา และตอนนี้ผมก็อายุ 24 ปีแล้ว ผมนั้นต้องการความมั่นคงในอาชีพทางการงาน จนกว่าผมจะอายุได้ 31 ปีเป็นอย่างน้อย ซึ่งอายักซ์พวกเขานั้นเสนอสัญญาใหม่ให้กับผมเพียงแค่ 5 ปี นั่นมันไม่เพียงพอ ตอนนั้นผมจะอายุได้ 29 ปี และถ้าสัญญาหมดลง นักเตะอายุ 29 ปี มันก็แก่จนไม่มีใครต้องการแล้ว ผมจะเหลือเวลาในการเล่นฟุตบอลอย่างมากก็เพียงแค่ 3 ปี พลังงานของผมก็จะสู้กับเด็กๆรุ่นใหม่ไม่ได้แล้วเช่นกัน มันก็เลยทำให้สัญญาของโยฮัน ครัฟฟ์เนี่ยครับมันคาราคาซังมันคุยกันไม่จบสักที ถึงแม้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่นอน แต่โยฮัน ครัฟฟ์ก็ยังมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆอยู่เหมือนเดิมครับ มันไม่เคยเป็นปัญหากวนใจของเขาเลย หลังจากความพ่ายแพ้ที่สเปนแล้ว โยฮัน ครัฟฟ์ได้กลับมาพาทีมเขี่ยไฟเยนอร์ดตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศ ก่อนที่จะช่วยให้อายักซ์เนี่ยถล่มแอตเลติโกมาดริดได้ในนัดที่ 2 ขาดลอยเลย 3-0 พาทีมเข้าไปชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ได้สำเร็จ โดยที่ในเกมถล่มแอตเลติโกมาดริดเนี่ยครับสื่อสเปนเขาได้กล่าวชมโยฮัน ครัฟฟ์กันยกใหญ่เลยว่าเป็นดาวเด่นในเกมนี้ และก็เป็นเหมือนศิลปินในสนามฟุตบอล ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพอายักซ์จะต้องลงเล่นกับไฟเยนอร์ดอีกครั้งหนึ่ง โดยที่มันจะเป็นเกมที่แพ้ไม่ได้ทั้ง2ทีม มันคือเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกในประเทศ ทีมไหนชนะ ทีมนั้นจะคว้าแชมป์ไป แต่ถ้าเสมอกันเนี่ยไฟเยนอร์ดจะเป็นแชมป์ ถึงแม้ว่าในช่วงไม่กี่อาทิตย์ก่อนหน้านี้ครับอายักซ์จะเขี่ยไฟเยนอร์ดตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศมาแล้วก็ตาม แต่ว่าในรอบนี้ไฟเยนอร์ดมาด้วยการเล่นที่รุนแรงมากๆ ไคเซอร์กองหน้าของทีมเขาถูกเสียบจนข้อเท้าได้รับบาดเจ็บ ส่วนไรเดอร์สกองหลังของทีมเขาโดนเตะเข้าที่หน้าอกจนมีปัญหาในเรื่องการหายใจ จนเขานั้นต้องถูกส่งตัวไปดูอาการที่โรงพยาบาลในช่วงหลังจบเกมด้วย แต่ก็ยังดีครับที่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมาก และก็ยังรวมถึงนิสเกนอีกคนนึงด้วยที่มีการปะทะกันจนจมูกของเขาหักเลย และมันก็จบเกมด้วยชัยชนะของไฟเยนอร์ด 3-1 ครับ ไฟเยนอร์ดสามารถคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ มันก็เลยทำให้เกมนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพมันมีความสำคัญกับนักเตะอายักซ์ทุกคนมากขึ้นไปอีก จากความพ่ายแพ้ต่อเอซีมิลานในเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ในปีนี้ครับคู่แข่งของพวกเขาในนัดชิงชนะเลิศก็คือพานาธิไนกอสที่มีตำนานของโลกฟุตบอลอย่างเฟเรนปุสกัสเป็นผู้จัดการทีม แต่โยฮัน ครัฟฟ์เขาก็ไม่ได้สนใจครับ เขาได้ออกมาประกาศว่าอายักซ์จะต้องชนะในเกมนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่ลึกๆแล้วเนี่ยโยฮัน ครัฟฟ์เขารู้สึกเครียดนะเขากลัวแพ้เอามากๆเลยและก็รวมถึงผู้รักษาประตูของทีมที่ชื่อว่าไฮสตุยอีกคนหนึ่งด้วยครับและผลจากความเครียดนี้แหละครับมันก็เลยทำให้โยฮัน ครัฟฟ์เขานอนไม่หลับเป็นเวลาหลายวันเลยจนมาถึงในวันก่อนแข่งนัดชิงชนะเลิศในระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังอยู่บนเครื่องบินเพื่อเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษโยฮัน ครัฟฟ์เขาได้เดินไปปรึกษากับจิตแพทย์ของสโมสรที่ชื่อว่าดร.โลเอลเซเว่น โยฮัน ครัฟฟ์เขาได้เริ่มต้นประโยคว่าหมอผมเหนื่อยมากเลย และแค่ประโยคเดียวเนี่ยแหละครับดร.โลเอฟเซเว่นเขาสัมผัสได้ทันทีเลยว่าโยฮัน ครัฟฟ์เขากลัวแพ้จนเกิดเป็นความเครียดอย่างหนักก่อนที่เขาจะบอกให้โยฮัน ครัฟฟ์นั่งลงข้างๆเขาและก็ได้ยื่นผ้าปิดตามาให้กับโยฮันแล้วก็พูดว่าคุณนอนหลับสักนิดนึงก่อนดีไหมเรายังเหลือเวลาอีกราวๆ1ชั่วโมงก่อนที่จะถึงประเทศอังกฤษนะและเชื่อผมเถอะ รอบชิงชนะเลิศในปี 1969 มันจบลงไปแล้วอดีตมันก็คืออดีตปัจจุบันมันก็คือปัจจุบันและในครั้งนี้คุณจะไม่แพ้ให้พวกคนกรีซพวกนั้นหรอกเชื่อผมเถอะก่อนที่โยฮันเขาจะนอนหลับไปครับ1ชั่วโมง แล้วก็ตื่นขึ้นมาเห็นหอคอยนาฬิกาบิ๊กเบนผ่านทางหน้าต่างของเครื่องบินและโยฮัน ครัฟฟ์เขาก็รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นในเกมวันนี้แล้วพอการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับไคเซอร์ที่หายจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าก็ได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ทันทีเลยเขาได้แต่หลบกองหลังของพานาธิไนกอสและก็เปิดให้กับฟานไดหม่งพังประตูให้ทีมขึ้นนำได้ตั้งแต่นาทีที่5แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับนักเตะของอายักซ์ทุกคนยังลงเล่นด้วยความกดดันไม่เป็นตัวของตัวเองมีการส่งบอลพลาดหลายต่อหลายครั้งและโอกาสที่ควรจะยิงได้เพิ่มพวกเขานั้นก็ทำไม่ได้พานาธิไนกอสจึงได้ตั้งเกมบุกขย่มจนเกือบตีเสมอได้หลายครั้งครับแต่ผู้รักษาประตูของทีมอย่างไฮสตุยก็ยังช่วยป้องกันเอาไว้ได้ทั้งหมดจนถึงในช่วงพักครึ่งเนี่ยครับที่ไรเดอร์สเขามีปัญหาในเรื่องการหายใจในช่วงหลังจบเกมกับไฟเยนอร์ดเขาก็ไม่สามารถลงเล่นได้ต่อเพราะว่าการหายใจของเขามันรู้สึกไม่สะดวกอีกครั้งหนึ่งแล้วเฮดโค้ชมิเชลเขาจึงได้มีการเปลี่ยนตัวเอาฮอสแบรงเคนเบิร์กลงมาแทนก่อนที่จะปรับมาเล่นด้วยระบบ 4-3-3 และเขาก็ได้พูดกับนักเตะทุกคนเอาไว้ว่าเกมนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณจะต้องชนะให้ได้ ถ้าเราชนะด้วยวิธีการเล่นที่สวยงามไม่ได้พวกคุณก็จงชนะด้วยการเล่นวิธีที่น่าเกลียดแทนซะ ฟุตบอลมันก็เป็นเหมือนสงครามใครที่มันเป็นคนดีในสนามมากเกินไปคุณจะไม่มีวันได้รับชัยชนะและในช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับโยฮัน ครัฟฟ์มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆเลยพานาธิไนกอสมีการตัดฟาวล์ทั้งหมด13ครั้ง6จาก13ครั้งนั้นมันเป็นการทำฟาวล์ใส่โยฮัน ครัฟฟ์แค่คนเดียวและก่อนหมดเวลาเพียงแค่3นาทีมันก็เป็นโยฮัน ครัฟฟ์เนี่ยแหละครับที่ได้ครองบอลอยู่ตรงบริเวณด้านขวาเลี้ยงตัดเข้าในเขตโทษของพานาธิไนกอสก่อนไหลให้กับฮานยิงไปฉลับกองหลังของพานาธิไนกอสบอลลอยเด้งข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับตอนนี้อายักซ์ขึ้นนำ 2-0 แล้วโยฮัน ครัฟฟ์วิ่งเข้าไปกระโดดทับใส่ฮานซึ่งมันเป็นการฉลองประตูที่ทำให้ทุกคนนั้นแปลกใจด้วยรอยยิ้มมากๆเลยเพราะว่าโยฮัน ครัฟฟ์เขาไม่เคยดีใจมากถึงขนาดนี้มาก่อนก่อนที่กรรมการจะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันอายักซ์สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ผู้ชม 87,000 คนที่สนามเวมบลีย์ต่างเฝ้ามองดูกัปตันทีมวาโซวิชที่กำลังจะลงเล่นในเกมนี้เป็นนัดสุดท้ายของอาชีพได้ชูถ้วยหูใหญ่ขึ้นเหนือหัวและมันก็ถึงเวลาของการเฉลิมฉลองแล้วครับทุกคนออกมาเฉลิมฉลองกันยาวนานถึง 48 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนกันเลยเพราะว่านี่มันคือแชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรและหลังจากนี้ครับมันกำลังจะเข้าสู่ยุคทองของอายักซ์แล้ว และเรื่องราวของโยฮัน ครัฟฟ์ใน EP นี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับและเดี๋ยวยังไงเนี่ยใน EP ต่อไปผมจะรีบทำออกมาให้นะและก่อนที่จะจากกันไปถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะสวัสดีครับ